ไปค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปดูอะไรสวยงามๆข้างนอกกันนะคะ ก็อย่างว่านะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวจะไปไหนมาไหนก็ต้องลำบากนิดนึงค่ะ ต้องแต่งตัวให้มิดชิดรัดกุมนะคะ มีตัวไหนก็ใส่เข้าไปให้หมดค่ะ วันนี้ใส่เสื้อผ้าถึง สามสี่ ชั้นนะคะ ขนาดใส่เยอะขนาดนี้ยังกันความหนาวไม่อยู่นะคะ ใครรู้จักยี่ห้อเสื้อกันหนาวหรือว่าสกินนี่ดีๆ แล้วก็ไม่แพงมากนะคะ มาแนะนำกันหน่อยนะคะ เพราะไม่รู้ว่าจะซื้อยี่ห้อไหนดีค่ะ ตอนกลางคืนช่วงนี้นะคะ อุณหภูมิติดลบที่ลบหกลบเจ็ดองศาเลยค่ะ ตื่นมาก็จะเห็นน้ำแข็งเกาะตามต้นไม้แล้วก็ทุ่งหญ้านะคะ สวยค่ะ แต่ว่ามันหนาวค่ะ ปกติเมืองที่อ้อมอยู่จะไม่ค่อยมีหิมะตกนะคะ จะตกหนักๆเป็นบางปีค่ะ รู้สึกว่าปีนี้มันจะหนาวกว่าปีที่แล้วนะคะ อุณ- อุณหภูมิมันติดลบเยอะค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีหิมะตกเป็นบางวันนะคะ ก่อนไปก็ขออวดต้นไม้หน้าบ้านนิดนึงค่ะ ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่พี่ทอมตกแต่งเองเลยนะคะ แล้วก็รอบๆบ้านเขาก็จะตกแต่งแสงสีประดับกันเยอะเลยค่ะ นานๆได้ออกจากบ้านตอนกลางคืนนะคะ ก็จะกระดี้กระด้านิดนึงค่ะ วันนี้เราก็จะไปรู้จักเพื่อนบ้านคนใหม่ๆกันค่ะ ในหมู่บ้านนี้นะคะ ก็จะมีเพื่อนพี่ทอมอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็เชิญเราไปดื่มไวน์ร้อนค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวก็ ก็จะดื่มไวน์ร้อนกันนะคะ แล้วก็ได้มารู้จักเพื่อนบ้านคนใหม่ๆนะคะ แล้วก็เข้ากลุ่มไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่างๆเราก็จะมาทำอาหารกินกัน นี่เลยค่ะ จะพามาดูสิ่งนี้นะคะ แวบๆมาแล้วค่ะ นำทีมด้วยรถตำรวจนะคะ แล้วก็จะมีเด็กๆนะคะ ตื่นเต้นมาก วันนี้เราก็จะพามาดูรถแท็กเตอร์นะคะ ตกแต่งด้วยแสงสีแล้วก็มีเสียงเพลงด้วยนะคะ เป็นขบวนมาเลยค่ะ รถแท็กเตอร์นี้นะคะ ช่วงที่มีตลาด Weihnachtsmarkt นะคะ หรือว่าตลาดคริสต์มาสนะคะ รถแท็กเตอร์ก็จะจอดอยู่ในงานนะคะ ผู้คนก็ก็ไปถ่ายรูปกันนะคะ ตอนกลางคืนมันจะสวยมากนะคะ เพราะมันจะมีแสงสีด้วย หลังจากที่สิ้นสุดงาน Weihnachtsmarkt แล้วนะคะ รถแท็กเตอร์ขบวนนี้เขาก็จะมาวิ่งผ่านไปตามหมู่บ้านต่างๆนะคะ ให้ผู้คนได้มาชมความงามกันอีกครั้งนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีแรกนะคะที่ได้ออกมาดู เหมือนปีที่แล้วเนี่ยรถแท็กเตอร์ขบวนนี้เขาจะไม่ได้วิ่งผ่านหมู่บ้านหน้าบ้านของพ่อปู่กับแม่ย่านะคะ ก็เลยไม่ได้ดู ปีนี้ก็ไปเจอเพื่อนแล้วเขาก็เลยชวนมาดู อ่ะ มาดูซะหน่อยนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ พอได้มาเห็นแล้วก็เออ มันก็สวยสมการรอคอยอยู่ แต่ละคันเขาก็ประดับประดาตกแต่งด้วยความสวยงาม เด็กๆก็จะชอบมากนะคะ ตื่นตาตื่นใจกับรถแท็กเตอร์เนาะทำหน้าที่เป็นผู้ชมที่ดีโดยการโบกไม้โบกมือเป็นกำลังใจให้กับคนขับรถไถค่ะ ขบวนนี้ก็จะมีรถไถทั้งหมด สามสิบ กว่าคันนะคะ แต่ละคันก็สวยสมการรอคอยจริงๆจ้า ตอนนี้หนาวมาก เริ่มชามือชาเท้าเหมือนกำลังอยู่ในช่องแช่แข็งเลยค่ะ ตอนนี้ดูเสร็จก็กลับบ้านเลยจ้า